ผักเสี้ยนที่ออกดอกแล้วค่ะทุกคน อันนี้อยู่กลางป่า ต้นนี้ออกดอกแล้ว แล้วก็เริ่มมีเหมือนจะมีผลอ่อนๆ ดอกของเขา ก็เหมือนต้นมัสตาร์ดอะค่ะ เมล็ดก็มัสตาร์ด คนอีสานคนลาวก็บอกคล้ายผักกาดหิน ตระกูลเป็นญาติพี่น้องกัน ผักเสี้ยน ต้นเริ่มออกดอกแล้ว ต้นเริ่มแก่แล้ว นี่กินไม่ได้แล้วค่ะ นั่นก็อีกต้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ